เราสามารถตั้งกระป๋องให้เอียงได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับจริงครับเป็นไปได้ครับถ้านำน้ำที่อยู่ข้างในออกหน่อยในกระป๋องว่างก็จะสามารถตั้งกระป๋องให้เอียงได้
งั้นเราไปลองทดลองตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ เราจะค่อยๆเทน้ำออกจากกระป๋องใส่บีเกอร์ไว้ แล้วลองตั้งดูครับ ตอนนี้เราเทน้ำออกมา 100 มิลลิลิตร ในกระป๋องจึงมีน้ำเหลืออยู่ 255 มิลลิลิตร แล้วจะตั้งกระป๋องได้หรือไม่
จะบ้า จะหล่นครับ
เราก็ยังไม่สามารถตั้งกระป๋องได้ครับ
ยัง ไม่ได้ครับยังไม่ได้ ไม่ได้ฮะต้องเทออกหน่อยฮะ
ถ้างั้นเราจะลองเทน้ำออกอีกหน่อยครับ ตอนนี้น้ำในกระป๋องเหลือเพียง 205 มิลลิลิตรครับ
โอ้โหได้ ได้ด้วยเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อว่ากระป๋องสามารถทรงตัวและตั้งเอียงๆแบบนี้ได้ แถมพอลองแตะนิดหน่อยมันก็หมุนไปรอบๆแต่ไม่ล้มครับ
เป็นไปได้ยังไงนะครับไม่น่าเชื่อครับงั้นเทออกอีก
ถ้าเราเทน้ำออกอีกสักหน่อยจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้น้ำเหลืออยู่แค่ 100 มิลลิลิตรเท่านั้น
ยังเอียงได้อยู่เลยงั้นเทออกอีก
ยังสามารถตั้งได้อยู่นะครับและเมื่อเทออกไปอีกนิดก็ยังตั้งได้ดีอยู่ครับ
โอ้ย
คราวนี้เราเทออกหมดเลยครับ
จะตั้งได้อยู่ไหม นั่นหล่นครับ
ตั้งไม่ได้ครับ สรุปว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกับปริมาณของน้ำที่อยู่ข้างในแน่ๆครับ ตอนนี้ชักอยากรู้แล้วสิครับว่ากระป๋องเครื่องดื่มนี้สามารถทรงตัวและตั้งอย่างเอียงๆอยู่ได้อย่างไร
เมื่อดื่มเครื่องดื่มจากกระป๋องแล้วจุดศูนย์กลางมวลของกระป๋องเครื่องดื่มจะเปลี่ยนไปครับในกรณีที่ดื่มไปประมาณหนึ่งแล้วกระป๋องเครื่องดื่มนั้นจะสามารถตั้งบนพื้นด้วยพื้นผิวกระป๋อง2จุดนะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยแรงทั้งหมดของกระป๋องจะอยู่ในสภาพที่สมดุลกันครับจึงทำให้กระป๋องนั้นสามารถจะทรงตัวเอียงอยู่ได้ครับ
หรือพูดอีกอย่างก็คือการที่คนเรายืนสองเท้าก็เพื่อรักษาสมดุลให้สามารถรับน้ำหนักได้ กระป๋องก็เช่นกันยิ่งพื้นผิวที่สัมผัสพื้นได้มากขึ้นการเคลื่อนที่ของจุดศูนย์กลางก็น้อยลงเพราะอย่างนี้กระป๋องจึงสามารถรักษาการทรงตัวจนตั้งในแบบเอียงๆได้นั่นเองครับถ้าอย่างนั้นวิธีนี้จะใช้ได้กับกระป๋องทุกแบบหรือเปล่าเราเตรียมกระป๋องหลายๆแบบมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วครับก่อนอื่นเอาน้ำออกก่อน100มิลลิลิตรเพื่อทำให้เหลือน้ำในกระป๋องอยู่250มิลลิลิตรสามารถทรงตัวและตั้งแบบเอียงได้เช่นกันครับ คราวนี้ ลองกระป๋องแบบยาวๆบางๆดูบ้างครับ ปริมาณน้ำในกระป๋องเท่าเดิมต่างเพียงลักษณะของกระป๋องเท่านั้น
เอาแล้วนะครับ
ยังตั้งไม่ได้ครับ
มันจะ โอ้
โอ
ทำเป็นบอบบาง
ตั้งไม่ได้นะครับ
โอ้
ทำไมกระป๋องที่สูงยาวแบบนี้ถึงตั้งไม่ได้ล่ะครับ ใช่แล้วครับ กระป๋องที่มีพื้นที่ก้นกระป๋องน้อย การเคลื่อนที่ของศูนย์กลางมวลจะค่อนข้างรุนแรงครับ เป็นเหตุผลให้กระป๋องแบบนี้ไม่สามารถทรงตัวได้ คราวนี้เราจะลองเปลี่ยนดูบ้าง ให้พื้นที่ที่ผิวกระป๋องสัมผัสเล็กลง ไม่ว่าจะเล็กขนาดไหน ก็สามารถตั้งกระป๋องอยู่ได้นะครับ ตกใจเหรอครับ นี่ไม่ใช่มายากล แต่เป็นวิทยาศาสตร์ครับ